โอ้โหรถติดครับข้างหน้า ขออนุญาตไปก่อนนะ มุดอย่างเดียวครับผม อันนี้ท่ออะไร ท่อกังหันลมเหรอ เออเฮ้ยฝนตกว่ะคนดู โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหแรงจัดแรงจัดร้อยสามครับผม โอ้โห มุดอย่างเดียว ร้อยสามสิบครับ สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่นหน้าตาดีทุกคนด้วยนะครับผมยาฮูวันนี้มีอะไรอัปเดตนิดหน่อยนะครับ กับฟังก์ชันตัวนี้ เดี๋ยวเล่นให้ดูก่อน ดูดูดูปึ้ง ไอ้ยะ ปึ้ง ไอ้ยะ อย่างเอาอาจารย์ ดูในรถกัน เอาขึ้นนะฮะ โอ้โห ฟังก์ชันใหม่ จากเดิมที่สมจริงอยู่แล้ว เพิ่มลดกระจก ดูดิ เปิดปิดกระจกได้ด้วย สมจริงกว่าเดิมอีก เดี๋ยวพี่ลองสตาร์ทรถให้ดูนะครับ โอ้โห เราดู โอ้โห สมจริงจัด อย่างเอาอ่ะอาจารย์ ดูดิ อุ้ย โคตรเหมือนจริง ดูดิ เฮ้ย ดูเปิดกระจก โอ้โห อย่างเท่ อันนี้ก็เป็นรถคันใหม่ครับ พี่เพิ่งซื้อมานะครับ เป็นคันที่เจ็ด เออ ลองไล่ดูนะ ใน ใน ในร้านค้า ก็คือคันที่เจ็ดอะนับไปเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด คันที่เจ็ดนะครับ แล้วก็มาแต่งมันก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ พี่ก็ลง skin ก็โหลด skin ในเว็บนั่นแหละครับ ลองเลือกดูได้ พี่ไม่ได้ทำเองหรอก ก็โหลดมาจากต่างประเทศนั่นแหละ สวยไหม สี limited เลยครับ สีคันนี้ อย่างเอาอาจารย์ เปิดกระจกได้ด้วย จากเดิมก็สมจริงอยู่แล้วนะฮะ เปิดกระจกได้อีก โอ้โห เท่เหมือนเดิมเลย คันใหญ่นะ คันนี้คันใหญ่เบ้อเริ่มเลยครับ ดูท้ายรถกันครับ ป้ายทะเบียนเลขเก้าครับ ห้าตัว มันกระโดดขึ้นไม่ได้วะ ไฟท้ายแตกเหรอเนี่ย เฮ้ย นะครับ มีบังโคลนล่างด้วยนะครับ อย่างเอาอาจารย์ บังโคลนหลังก็มีนะฮะ โอ้โห ซึ่งเกมตัวนี้ไม่รู้ว่ามันอัปเดตนานหรือยัง แต่พี่เพิ่งเห็นนะ น่าจะเพิ่งอัปเดตแหละ พี่เลยมาอัปเดตให้ดูนะครับ เกี่ยวกับพวกเนี้ย เปิดปิดกระจกได้ด้วยนะครับ พี่ก็เพิ่งรู้นะ อย่างเฟี้ยวเลยอะ โอ้โห อย่างเท่ เปิดไฟครับ ถ้าตอนคืนมันจะเป็นยังไงฮะ นี่ไง อย่างเอาว่าครับ คือตัวเกมมันเริ่มพัฒนาไปเรื่อยแล้วยิ่งสมจริงนะ แล้วอนาคตแหละแบบถ้ามีออนไลน์นี่โอ้โหอย่างเท่เลยครับ อย่างหนุกเลยบอกเลยเกมนี้แนะนำเลยนะครับ พี่แนะนำเลย โอเค เดี๋ยววันนี้ไปวิ่งงานโชว์สักหนึ่งงานละกันนะครับผม let's go โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้มีงานอะไรบ้างเอ่ย ขอดูแป๊บ อันไหนน่าสนใจ อุ้ยสายไฟก็น่าสนใจนะ ไหนลองตัวนี้ก่อนไหมอะรถไฟก็มีแต่ว่ารถไฟเอาไว้ก่อน ไว้คอนเทนต์หน้านะฮะ วันนี้เรามาอัปเดตแค่กระจกก็เฉยเดี๋ยววันนี้วิ่งชิวๆครับ เอางานอะไรดีอะรถแมคโครก็น่าสนใจนะ อันนี้ก็ได้นะคนดู ไป
Okay.
ยาวๆ บอกเลย ไปครับ ขับรถดื่มน้ำชิวๆครับวันนี้ครับผม รถเยอะเหมือนกันนะครับ วันนี้มารีวิวรถคันใหม่ไปด้วยนะครับผม เพิ่งซื้อใหม่เลย เพิ่งถอยมาใหม่ๆนะครับคันนี้ ถอยมาปุ๊บเปิดกระจกได้เลย โอ้อย่างเฟี้ยวอ่ะ โอ้ทำไมมันใหญ่จังอ่ะ ไหวไหมเนี่ย กี่ตันนะ พี่ไม่ได้ดู ไปครับ เฮ้ยมันสูงแล้วมันจะหล่นได้ไงวะ เอาไม่ตรง คันใหญ่นะเนี่ยคันเนี้ย โชะเรียบร้อย มันเป็นอะไรนะ เป็นรถ เป็นราวไฟเหรอ มันเป็นวงอะไรอะ พี่ก็เดาไม่ถูก เปิดไฟครับผม โชว์หน่อย แต่งมาอย่างดี อย่างสวยครับคันนี้ ยี่ห้อสกานาเหรอ <laughs> มันเป็นสกินนะฮะ โหลดมา อุ้ย ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย งานเราเนี่ย สี่บล็อกเลยเหรอ สี่ สี่ก้อนอะ สี่เขาเรียกสีอะไรวะ <laughs> ขอทางหน่อยครับ ขออนุญาตไปก่อนนะครับ งานผมมันใหญ่อะ เออโห อย่างเอาครับผม กี่ตันอะ ไม่ได้ดูเลยวะ ข้างหน้ามีปั๊มครับ ชิวๆครับ บรรยากาศดีๆครับ สิบโมงเช้า แดดกำลังแรงครับ แปดสิบสองตัน สามร้อยเก้าสิบกิโลเมตร อุ้ย ไกลอยู่นะเนี่ย แต่ทางมันตรงนะ ไม่ค่อยเลี้ยว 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 น่าจะขับเร็วได้ครับผม สายซิ่งอยู่แล้วเราอะ แป๊บเดียวถึง บอกเลย อืม บรรยากาศข้างนอกครับ สดใสครับ เลี้ยวครับ โอ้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  my god ขอโทษที อุ้ยหนักว่ะ อุ้ย มันก็ไม่ค่อยหนักนะ ทำไมมันอันนี้จัง ประเดิมคันใหม่ครับผม เครื่องกำลังใหม่เลยครับ อุ้ย มีรถเมล์ด้วย บนถนนหนทางซุปเปอร์ไฮเวย์ <laughs> น่าจะขับเร็วได้อยู่แล้วมั้ง ต้องดูอีกทีครับ ต้องลองกัน อืม มีที่นอนด้วย นี่ จอดนอนดีเปล่าวะ สิบเอ็ดโมงเช้าครับผม กำลังหิวข้าวเลย โอ้ โอ้ ร้อยสิบแล้วครับผม โอ้ย ตำรวจ เฮ้ย ใช่เปล่าวะ ไม่ใช่ใช่ปะ เมื่อกี้เนี่ย มีตำรวจเปล่าวะเกมเนี้ย ไป อยากรู้ว่าเร็วแค่ไหนครับ สายซิ่งครับผม แรงเหมือนกันนะเนี่ย ร้อยสิบสองแล้ว ยาวๆครับผม ซัดเต็มปอก ทางตรงครับข้างหน้าขึ้นเขาด้วยใช่ป่าวะ ต้องรีบเร่งครับ เร่งคันเร่งครับ เดี๋ยวมันขึ้นไม่ไหวครับ เฮ้ย ร้อยยี่ ถึงไหม ไม่ถึงว่ะ ขึ้นเขาก่อน อุ้ย ขึ้นได้เปล่าวะเนี่ย ได้ดิ ชิวๆครับ ข้างหน้ามีอุโมงค์ด้วย โอ้โห โคตรสมจริงอ่ะ บอกเลยเกมนี้ ดูดิ ในอุโมงค์อ่ะ โอ้โห อย่างเอาอ่ะอาจารย์ โอ้โห ยาวเลยนะ อุโมงค์อย่างยาวอ่ะ ชิวๆครับผม เพลินๆ บอกเลย สามร้อยกิโลเมตร ซัดเต็มปอกไปเลยครับผม จะได้ถึงเร็วๆครับ ยิ่งเร็วยิ่งถึงเร็วครับผม ไม่นอนด้วย ยังไม่ง่วง
Nope.
ทำไมฟ้าครึ้มอ่ะ อย่าบอกนะ ไปครับ ร้อยสิบครับผม แรงไม่แรงดูเอานะฮะ คันนี้ เก็บตังค์ซื้อได้นะครับ คันนี้ แนะนำครับผม อุ้ย ขอทางหน่อย ส่งอะไร ส่งปูนเหรอเมื่อกี้เนี่ย ส่งปูนหรือส่งน้ำอะ ไม่ได้ดู ของเราส่งสายไฟฮะ ใช่เปล่าวะ ไม่ได้อ่านชื่อ ลืมอ่านชื่อเมื่อกี้นี่ เร็วครับ ลูกค้ารออยู่ครับ ต้องรีบครับผม เข้าโค้งร้อยสิบครับ อือหือ อย่างเอา สายซิ่งครับผม สิบล้อซิ่ง อุ้ย สายไฟเหมือนกันนี่ แต่ข้าขอไปก่อน เบาหน่อยครับ รถเยอะครับผม ไม่ไหว ไม่คุ้มฮะ เดี๋ยวเสียหลักขึ้นมานี่ สิบสองนาฬิกาครับผม โอ้โห ข้าวยังไม่ได้กินเลยครับ ต้องรีบไปส่งของครับ ไม่ได้ครับ เดี๋ยวลูกค้าว่า เดี๋ยวไม่ทันครับ ช่วงนี้รีบครับผม โอ้ตู้คอนเทนเนอร์ยาวจังอะ โอ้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  สายซิ่งครับผม เร็วกว่านี้มีอีกเปล่า อู้ อย่างเอา เป็นไง อย่างเซียน สายมุดครับ สายมุด มุดอย่างเดียวครับผม ลูกค้ารีบครับ ต้องรีบไปส่ง เฮ้ย นี่ไงผู้ชายส่งน้ำ เฮ้ย ใช่เปล่าวะ ส่งอะไรอะ ส่งน้ำนี่ คันเนี้ย สิบล้อส่งน้ำ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวไปส่งน้ำกันเรา แต่ตอนนี้ส่งสายไฟก่อนครับผม เขาเร่งรีบ ต้องรีบไปครับผม ร้อยสิบแล้วครับ โอ้โห ยังเอา แซงหมดไม่สนรถใครครับผม โอ้ หลุดโค้ง หลุดไหม ไม่หลุดครับ ขออนุญาตแซงครับผม พอดีรีบครับ เข้าอุโมงค์ครับ อือหือ อย่างสมจริง มีกี่อุโมงค์วะเนี่ย สามร้อยกิโลนี่ถือว่าไกลอยู่ฮะ เราต้องรีบทำเวลา มันจะได้ถึงเร็วนะฮะ มันจะได้ไม่นาน เราออกมาตั้งแต่กี่โมงอะ เก้าโมงหรือสิบโมงอะ ตอนนี้สิบสองนาฬิกาครับ ต้องรีบครับ ต้องรีบทำเวลา โอ้โห รถติดครับข้างหน้า ขออนุญาตไปก่อนนะ มุดอย่างเดียวครับผม อันนี้ท่ออะไร ท่อกังหันลมเหรอ น่าสนอยู่นะ เอ้ย เฮ้ย ฝนตกว่ะคนดู โอ้ย เดี๋ยว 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 โอ้โห แรงจัด แรงจัด ร้อยสามครับผม โอ้โห มุดอย่างเดียว ร้อยสามสิบครับ ฝนตกว่ะ อุ้ย ฝนตกว่ะคนดู ร้อยยี่ครับผม ฝนตกว่ะ เฮ้ย เอาเรื่อง เอาเรื่อง สมจริงจ้าด บอกเลย แซงหมดครับ ไม่สนรถใคร ฝนตกว่ะ ฝนตกว่ะ เปิดกระจกไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวฝนเข้า <laughs> หืม โคตรเหมือนนะ บอกเลย เลี้ยวครับ ฝนตกแรงด้วยนะครับข้างนอก โอ้โหโคตรฟินนะบอกเลย อากาศเย็นๆนะ ฝนตก ขับรถ อื้อหือ สายไฟเปียกหมดแล้วครับผม ใกล้ถึงยังวะเนี่ย อุ้ย แป๊บเดียว อุ้ย ถึงแล้วว่ะ เกินไป สามร้อยกิโลเนี่ย หรือว่าเราขับเร็ววะ น่าจะขับเร็วครับ มันเลยถึงเร็ว ฝนตกแรงด้วยนะครับผม ฟินฟิน มีฟ้าแลบด้วย เหมือนจริงจัด อย่างเอา เล่นไม่เบื่อบอกเลยเกมเนี้ย เบรกครับเบรกโค้งครับ โค้ง ใจเย็นครับ โอ้โห อันนี้ตัวเมืองของอะไรอ่ะ ไฟแดงครับ ไปครับผม ผมเพิ่งจะไฟเขียวไฟแดงเร็วจังวะ โอ้โห รถยังไม่ไปไม่ถึงไหนเลย ไอ้บ้าเอ้ย ข้างหน้าครับ ตรงไปอีกครับผม โอ้โห ข้างนอกเหมือนจริงมาก บอกเลยบรรยากาศสุดๆ พื้นเปียกอะไรเปียก โอ้โห อันนี้เกมในมือถือนะ เหมือนจริงมาก เฮ้ย เบาครับ เบาเบา ข้างหน้าฮะ ถึงแล้วครับผม จอดยังไงวะเนี่ย โอ้ ลื่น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  จอด โอ้โห สวยละ จอดยากด้วย ฝนตกด้วย ขออนุญาตโชว์สเต็ปหน่อยนะฮะ มาครับ น่าจะได้แล้ว เมื่อเราใช้เวลาอันสั้นนิดหน่อย เรียบร้อยครับ ยาฮู เฮ้ย เสร็จสักทีภารกิจวันนี้ครับผม
Okay.
ห้าพันเก้า รับโบนัสแป๊บ โอเค เก้าพันสอง ครับ เพิ่มมาเยอะอยู่พอสมควร ไปล้างรถกันดีกว่า รถเปื้อนมากเลย โอ้โห สภาพรถไม่ไหวเลยว่ะใกล้ๆครับ อู่ซ่อมรถ ใกล้ๆไม่ไกลครับ บ่ายสองครับ แดดแรงมากครับตอนนี้ ซ่อมรถแป๊บ โห เสียงซ่อมอย่างเอา เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเราไปล้างรถกันต่อนะครับผม รถเปื้อนมากเลยอะ มอมแมมเลยครับ โอ้โห เหมือนลุยป่าลุยเขามาเลยฮะ ขี่แค่ตามทางนะเนี่ย เปื้อนมากฮะ ล้างรถแป๊บเรียบร้อย
Okay.
โอ้ยังรอบอกเลย ขออนุญาตนอนแป๊บ โอเคครับผม ก็เป็นไงกันบ้างครับ สนุกสนานกันไปครับสำหรับคลิปนี้ ใครที่เข้ามารับชมก็ขอบคุณด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับช่องของพี่ด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามช่องของพี่ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมาลงเรื่อยๆนะครับผม
Okay.
คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็รอติดตามกันได้นะครับ ตอนนี้ขออนุญาตนอนแป๊บง่วงนอนนะครับ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ